บทสาธยายธรรมเรื่อง วัชชีปุตตสูตร เมื่อเหล่าสัตว์นรก ย่อมปรารถนาความเป็นสมณะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค วนสังยุต เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในคุณค่า แห่งสมณเพศทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึง ความหวั่นไหวของภิกษุ ผู้ยังไม่มั่นคงในพรหมจรรย์ และอุบายอันชาญฉลาดของรุกขเทวดา ที่สามารถพลิกมุมมองจากความน้อยเนื้อต่ำใจ ให้กลายเป็นความภาคภูมิใจ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระสูตรนี้มีชื่อว่า วัชชีปุตตสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า วัชชีปุตตะ แปลว่า บุตรของเจ้าวัชชี ซึ่งหมายถึง พระเถระผู้เป็นตัวเอกของเรื่อง เมื่อรวมกันแล้ว วัชชีปุตตสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องภิกษุชาววัชชี หัวใจของพระสูตรนี้ คือการเตือนสติภิกษุ ผู้กำลังน้อยเนื้อต่ำใจในสมณเพศของตน ด้วยการเปรียบเทียบให้เห็นถึงคุณค่าอันสูงส่งของความเป็นสมณะว่า เป็นสิ่งที่แม้แต่เหล่าสัตว์นรกก็ยังปรารถนา ดุจปรารถนาจะไปสู่สวรรค์ฉะนั้น ซึ่งเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากความน่าสงสารให้กลายเป็นความน่าอิจฉาโดยสิ้นเชิง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณป่าแห่งหนึ่ง ในเมืองเวสาลี ในสมัยนั้น ภิกษุชาววัชชีรูปหนึ่งกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ และในเมืองเวสาลีก็ได้มีการจัดงานมหรสพเฉลิมฉลองกัน ตลอดทั้งคืน เมื่อภิกษุรูปนั้นได้ยินเสียงดนตรีอันอึกทึกครึกโครม ก็ได้บังเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในสมณเพศของตน จึงได้กล่าวคาถาคร่ำครวญขึ้นว่า เราอยู่ผู้เดียวในป่า ดุจท่อนไม้ที่ถูกทอดทิ้งไว้ในป่า ฉะนั้น ในราตรีเช่นนี้ จะมีใครเล่าที่จะเลวร้ายไปกว่าเรา รุกขเทวดาผู้สถิตอยู่ในป่านั้น ด้วยความปรารถนาดี และต้องการจะให้ภิกษุนั้นสลดสังเวชใจ จึงได้ปรากฏกายขึ้น แล้วกล่าวคาถาตอบว่า ท่านอยู่ผู้เดียวในป่า ดุจท่อนไม้ที่ถูกทอดทิ้งไว้ในป่า ฉะนั้น แต่มีผู้คนจำนวนมาก ปรารถนาจะเป็นเหมือนท่าน ดุจเหล่าสัตว์นรกที่ปรารถนาจะไปสู่สวรรค์ฉะนั้น เมื่อได้ฟังคำเตือนสติที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าอันสูงส่งของสมณเพศเช่นนี้แล้ว ภิกษุรูปนั้นก็ได้บังเกิดความสลดสังเวชใจ และได้กลับมาตั้งมั่นอยู่ในความเพียรอีกครั้งหนึ่ง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เรารู้จักคุณค่าในสิ่งที่ตนเป็น ขอให้เราจงอย่าได้มัวแต่มองเปรียบเทียบตนเองกับความสุขสบายทางโลกของผู้อื่น จนเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่จงใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา และได้มีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่เทวดาและพรหมทั้งหลายก็ยังปรารถนา เมื่อเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีแล้ว เราก็จะเกิดความภาคภูมิใจและมีกำลังใจในการสร้างสมคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้